ตัวผมเนี่ยมีปัญหาทางด้าน การย่อยอาหารและระบบขับถ่ายด้วยเช่นกันทำให้ผมเนี่ยทราบได้เลยว่ามันส่งผลต่อสภาวะจิตใจอารมณ์และประสิทธิภาพการทำงานด้วยเช่นกันผมเลย พยายามหาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะช่วยตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้นั่นก็คือ Probiotic จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ Zeree A ซึ่งประกอบไปด้วยปัจจัยสามประการ หนึ่งคือ Prebiotics ที่เราใช้นั้นคือ ซี อาร์ อี เอส ดี หรือสารสกัดขมิ้นชันที่มีประสิทธิภาพมากกว่าสารสกัดขมิ้นชันทั่วไปถึงสี่เท่าทำให้ผนังของลำไส้นั้นแข็งแรงและพร้อมรับการเกาะของ Probiotics สอง คือ Probiotics ที่ผ่านกระบวนการ Encapsulation ทำให้ไม่ผ่านการย่อย และสามารถที่จะไปเกาะที่ลำไส้และมีชีวิตอยู่จริง และขั้นตอนที่สามนี้นั้นก็คือ Prebiotics ก็จะให้สารอาหารที่เป็นประโยชน์แก่ Probiotics และ Probiotics เหล่านี้ก็จะผลิตสารอาหารที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกายให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ด้วยสามกระบวนการในหนึ่งกัมมี่คุณจะมั่นใจได้ว่าลำไส้ของคุณจะแข็งแรงและสุขภาพดีไปด้วยกันกับ Zeree A นะครับ ก็อยากที่จะขอเชิญชวนทุกท่านมาที่งาน Thailand Synergy แล้วมาพบกันกับพวกเรา Zeree A นะครับ